สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูมิ้วนะคะ ในคาบเรียนที่2เนาะ แล้วก็ยังอยู่กับมาตรากฎอยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากคาบที่แล้วนะคะ แบบฝึกหัดที่2ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายสิเนาะ แล้วเด็กๆเนี่ยได้กลับไปอ่านหรือเปล่า ได้กลับไปอ่านกลอนของคุณครูไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ว่าเด็กๆได้กลับไปทบทวนหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาทบทวนความรู้กันหน่อยเนาะ กลอนแรกนะคะ จุดจุดจุด วารี ไม่มีเสียงจอ ออกเป็นเสียงดอ ร้องอ๋อแม่กด อะไรเอ่ย ทำแล้ว คาบที่แล้วนะคะ เราทำไปแล้ว คำในช่องว่างคืออะไรเอ่ย มัจฉานะคะ มัจฉา มัจฉาวารีนั่นเอง ไปดูนะคะ กรถัดมาอีกสักกรหนึ่ง จุดจุดจุด บ้านเมือง รุ่งเรืองการค้า ใช้สอสาลา มาตราแม่กด อะไรเอ่ย ในช่องว่าง คือคำว่าอะไรนะ คือคำว่า ประเทศค่ะ ประเทศนะคะ ประเทศบ้านเมืองนะคะ เดี๋ยวลองอีกสักหน่อยนึง ลูกชายคือ จุดจุดจุด บุรุษชาติชาย แม่กดเดินหาย ต่อเต่ารอเรือ ลูกชายคืออะไร ในคาบที่แล้ว ลูกชายคือบุตรนะคะ เพราะฉะนั้นจุดจุดจุดก็คือ บุตรนั่นเองนะคะ บุตรนั่นเอง ไปดูกันต่อค่ะ อีกสักกรหนึ่ง จุดจุดจุดทองคำ ใช้ทำกำไล ตออุนั้นไซ ออกเสียงแม่กด อะไรดี เราจะเติมอะไรดี คือคำว่าอะไรนะในช่องว่าง ใช่ค่ะ คือคำว่าแร่ธาตุนั่นเองนะคะ แร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุทองคำ เก่งมาก ไปดูกันต่อนะคะ เราทบทวนมาแล้วเราต้องจำได้นะคะ โอ้ อันนี้จุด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 ยาวเลย แล้วก็จัง ระวังผิดหมด ทอทงสะกด แม่กดทันใด เติมอะไรดีคะ อะไรดีนะ มีคำว่าจังรอบที่แล้วที่เราเรียนกัน อ๋อพิโรธโกรธจังใช่ไหม ใช่สิพิโรธโกรธจังนะคะระวังผิดหมดทอทงสะกดแม่กดทันใดนะคะคือคำว่าพิโรธกับโกรธนั่นเองค่ะเด็กๆคะ อ่ะอีกสักหนึ่งคำนะคะ จุดจุดจุดมีไว้แก้ไขทำใหม่ สอเสือว่องไวอยู่ในแม่กด อะไรดี คือคำว่าอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าฮะคือคำว่า โอกาสนะคะโอกาสมีไว้แก้ไขทำใหม่ สอเสือว่องไวอยู่ในแม่กดนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น คำกลอนนะคะกลอนสี่นะคะของมาตรากฎที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคาบแรกนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกหน่อย นะคะเรามาดูกันอีกนิดนึงนะคะเรามาทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่2นะคะเด็กๆคะก็คือกิจกรรมท่องจำใส่ใจพร้อมแล้วใช่ไหม เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า กลอนที่1เหมือนเดิมนะคะเด็กๆต้องช่วยคุณครูอ่านนะเด็กๆต้องช่วยคุณครูอ่านนะคะพร้อมแล้วนะคะ ก๊าซเป็นสสารใช้งานหุงต้มซอโซ่เส้นกลมแม่กดเจ้าเอ๋ย อีกรอบค่ะ ก๊าซเป็นสสารใช้งานหุงต้ม ซอโซ่เส้นกลมแม่กดเจ้าเอ๋ย เป็นยังไงคะ เราเห็นอะไรคะในกรนี้ มีคำไหนบ้างคะที่ไม่เป็นมาตรากฎ ในกรที่1ไหนคือคำว่าอะไรเอ่ย ช่วยกันดูสิช่วยกันดูสิ คือคำว่าก๊าซนั่นเองเห็นไหมก๊าซเพราะอะไรเพราะอะไร มันมีตัวอะไร ซอโซ่ใช่ไหมแล้วมันออกเสียงเป็นตัวอะไรคะ ก๊าซ ออกเสียงตัวดอ เห็นไหมเขียนก๊าซนะคะลงในสมุดค่ะเพราะว่าก๊าซนะคะ ไม่ตรงตามมาตรากฎนะ เรียบร้อยนะคะ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆค่ะเราได้หนึ่งคำที่ไม่ตรงตามมาตรากฎปุ๊บเราก็จะเขียนลงในสมุดนะคะสำหรับใครที่เรียนไม่ทันสามารถกด stop ตรงกลางเพื่อหยุดเขียนนะคะเขียนเสร็จแล้วหนูก็เปิดนะคะกดตรงจุดตรงกลางเนาะเล่นต่อได้เลยนะคะมาดูกลอนที่2ค่ะ ประเสริฐดีงาม เรียงงามความดี ถอฐานมั่งมี มาตราแม่กฎ อีกรอบนะอ่านพร้อมคุณครูนะคะประเสริฐดีงามเรียงงามความดี ถอฐานมั่งมีมาตราแม่กด กรนี้กรที่สองมีคำไหนบ้างที่ไม่ตรงตามมาตรากฎ ไหนใครรู้ใครรู้ใครรู้พูดเลยค่ะใครรู้พูดเลย คือคำว่าประเสริฐนะคะทำไมถึงเป็นคำว่าประเสริฐใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าทำไมถึงเป็นคำว่าประเสริฐ เพราะอะไรเอ่ย เพราะมีถอฐานใช่แล้วเพราะมีถอฐานนะคะมีถอฐานเขียนประเสริฐลงในสมุดจ้า เขียนประเสริฐลงไปเลยในสมุดนะคะมาดูกรที่3กันค่ะ อ่านพร้อมคุณครูนะคะ ความปรารถนา มาตราแม่กด รอถอปรากฏ สะกดตามหลัง อีกรอบอีกรอบ ความปรารถนา มาตราแม่กด รอถอปรากฏ สะกดตามหลัง กรนี้กรที่3มีคำไหนบ้างที่ไม่ตรงตามมาตรากฎ ใครรู้ใครรู้มั่งใครรู้มั่ง เก่งมากค่ะคือคำว่า อะไรนะพูดเลยพูดเลยคือคำว่าปรารถนานั่นเองค่ะ เขียนปรารถนาลงไปในสมุดของตัวเองนะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดูกรที่4กัน จะหมดแล้วค่ะจะหมดแล้วกรที่4แล้ว ช่วยคุณครูอ่านนะคะกฎหมายบ้านเมืองรุ่งเรืองตั้งตัวดอชฎาสวมหัว ถูกชัวแม่กด เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ กฎหมายบ้านเมืองรุ่งเรืองตั้งตัวดอชฎาสวมหัว ถูกชัวแม่กด กรที่4มีคำไหนบ้างที่ไม่ตรงตามมาตรากฎ คำว่าอะไรนะ กฎหมายเพราะอะไรคะเพราะอะไรคะถึงเป็นกฎหมาย เพราะอะไรเอ่ย เพราะเป็นดอชฎาใช่ไหมคะแล้วออกเสียงเป็นตัวอะไรเอ่ย ออกเสียงตัวดอนั่นเองนะคะมาดูค่ะมาดูอีกกรอนหนึ่งกรอนที่5กรอนที่5ช่วยคุณครูอ่านด้วยนะคะพร้อมนะคะ เหรียญบาทมีค่า พกพาได้ง่ายทอทหารปิดท้ายมองคล้ายแม่กด โอ้ อีกหนึ่งรอบ เหรียญบาทมีค่าพกพาได้ง่ายทอทหารปิดท้ายมองคล้ายแม่กด กรที่5มีคำไหนบ้างคะที่ไม่ตรงตามมาตรากฎของเรา คำไหนเอ่ยคำไหนเอ่ย คำว่าบาทใช่ไหมเพราะอะไรถึงเลือกคำว่าบาท เพราะเป็นตัวทอทหารใช่ไหมคะแล้วออกเสียงเป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อออกเสียงตัวดอนะคะไม่เชื่อบออาทอบาท บออาดอบาทเห็นไหม ทีนี้นะคะเขียนเลยเขียนลงไปในสมุดเลยนะคะคำว่าบาทนะคะ เขียนทุกคำนะคะเด็กๆค่ะแต่ละกรที่เราผ่านมาเนาะเราจะเขียนคำที่ไม่ตรงตามมาตรากฎลงไปในสมุดของเรานะคะและมาดูกรสุดท้ายกันค่ะกรสุดท้ายวันนี้มันมีน้อยนะวันนี้มี6กรเอง กรสุดท้ายแล้วช่วยคุณครูอ่านหน่อยค่ะ นงนุชนางน้องนั้นคล้องตัวชอ ออกเสียงตัวดอไม่รอแม่กด อีกหนึ่งรอบนะคะอ่านพร้อมคุณครูนะ นงนุชนางน้องนั้นคล้องตัวชอ ออกเสียงตัวดอไม่รอแม่กด เห็นไหม กรที่6นะคะมีคำใดบ้างที่มีตัวสะกดนะคะไม่ตรงตามมาตรากฎ ไม่ตรงตามมาตรากฎ คำว่าอะไรนะ เก่งมากค่ะคือคำว่านงนุชนะคะเห็นไหมคำว่านุชใช้ตัวอะไร ใช้ตัวชอช้างใช่ไหมใช้ตัวชอช้างนะคะเพราะฉะนั้นนงนุชนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรากฎนั่นเองเขียนลงไปเลยในสมุด นงนุชนงนุช เสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้คุณครูมี6กรเองวันนี้เราเรียนกันแบบชิวๆนะคะมีทั้งหมด6กรนะคะที่เราได้เรียนกันไปสำหรับนักเรียนนะคะหรือเด็กๆคนไหนที่เรียนไม่ทันนะคะตามไม่ทันสามารถกดย้อนกลับนะคะทางซ้ายมือได้เลยนะ ทีนี้นะคะมาดูแบบฝึกหัดกันบ้าง อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่3นะคะคาบที่แล้วเราทำไปแล้วนะ2แบบฝึกหัดแบบฝึกหัดที่1กับแบบฝึกหัดที่2ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดที่3นะคะให้เด็กๆเติมคำนะคะในช่องว่าง เติมคำในช่องว่างนะคะเด็กๆเห็นเล่มแบบฝึกหัดไหมที่คุณครูแจกไป เหมือนกันเลยค่ะใช้ดินสอก็ได้นะคะให้ใช้ดินสอเนาะให้ใช้ดินสอเขียนนะคะเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัด3เสร็จปุ๊บนะคะเราจะมาทำกิจกรรมต่อไป สมมุติว่าเด็กๆนะคะทำกิจกรรมที่3เสร็จแล้วนะคะกิจกรรมนี้นะคะก็คือกิจกรรมที่4คือเขียนตามคำบอกนะคะเรามาดูเขียนตามคำบอกกัน พร้อมไหม พร้อมไหมคะ ฟังคุณครูดีๆนะเด็กๆจะต้องเขียนตามคำบอกที่คุณครูบอกนะคะคำแรกคือคำว่า ก๊าซ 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 คำที่สองคือคำว่า ประเสริฐ ประเสริฐ คำที่สามค่ะ ปรารถนา ปรารถนา คำที่สี่ค่ะ กฎหมาย กฎหมาย คำที่ห้าค่ะ บาท บาท คำที่หกค่ะ พิโรธ พิโรธ พิโรธเราเคยเจอกันมาแล้วนะคะพิโรธ คำที่เจ็ดค่ะ นงนุช นงนุช ทั้งหมดนะคะ7คำ เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วนะคะเราจะไปดูเฉลยกัน สำหรับใครที่ยังไม่เสร็จเขียนต่อเลยนะคะกด stop คุณครูหยุดก็ได้นะคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า ใครถูกใส่เลข1นะคะใครผิดใส่เลข0อันนี้นะคะก็คือเฉลยเขียนตามคำบอกนะคะ ใครถูกใส่เลข1นะใครผิดก็ใส่เลข0นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาตรวจสักแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้มีแบบฝึกหัดอีกแล้วนะคะแบบฝึกหัดนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่4นะคะเดี๋ยวดูหน้าตาแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดที่4นะคะเอาไปเบาๆนะคะทั้งหมด7ข้อนะคะ7ข้อเนาะ คุณครูไม่ชอบการบ้านเยอะๆนะคะถ้าใครมีเวลาทำได้ทำเลยนะกลับไปหนูจะได้ไม่มีการบ้านอันนี้คือหน้าตาของแบบฝึกหัดที่4นะคะใช้ดินสอเขียนก็ได้หรือจะใช้ปากกาก็ได้นะคะแต่คุณครูอยากให้ใช้ดินสอเขียนมากกว่าเนาะ ทีนี้นะคะวันนี้เราก็เรียนกันไปทั้งหมด2คาบแล้วนะคะเราเรียนกันมามีใครรู้บ้างว่าเราเรียนคำในมาตราใดคะ เราเรียนคำในมาตราใดไปคะ มาตราอะไรเอ่ย เก่งมากเราเรียนมาตรากดนะคะมาตรากดแล้วก็ไม่ใช่มาตรากดธรรมดาเป็นมาตรากดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ แล้วพยัญชนะใดบ้างที่เราอ่านออกเสียงเป็นตัวดอ เราเรียนกันไปแล้วนะไหนใครจำอะไรได้บ้างใครจำอะไรได้บ้างมีพยัญชนะตัวไหนบ้างนะคะที่ออกเสียงเป็นตัวดอนอกจากดอเด็กที่ตรงตัว ไหนใครจำตัวอะไรได้ ตอบให้คุณครูหน่อย ชอช้างใช่ไหมชอช้างตัวอะไรอีกทอทหาร ตัวอะไรอีกคะ ถอฐาน ตัวอะไรอีก ทอธง ตัวอะไรอีกลูก ถอถุง มีอีกมีอีก จอจานใช่ไหมมัจฉาที่เราเรียนกันไปคาบแรก อะไรอีกมีอะไรอีก กฎหมายใช่ไหมคะมีกฎหมาย เก่งมากนะคะก็มาตรากดนะคะมีทั้งหมด18ตัวเลยนะคะที่ ไม่ได้ออกเสียงนะคะออกเสียงเป็นดอนะคะแต่ก็คือ เขาจะ ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองเนาะ สำหรับใครที่เรียนไม่ทันนะคะหรือตามไม่ทันเด็กๆสามารถย้อนคลิปดูได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคาบแรกหรือว่าคาบ2นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเก็บคลิปวิดีโอไว้ให้นะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รับความรู้นะคะไม่มากก็น้อยไปนะคะหวังว่าเด็กๆจะได้รู้จักมาตรากดนะคะที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะถึงจะจำไม่หมดแต่ก็จำได้บ้างคุณครูก็จะดีใจนะคะวันนี้นะก็หมดเวลาของคุณครูมิ้วแล้วนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ